อ่า อันนี้เดี๋ยวมาดูต้นลูกพี่ของสวนนี้นะครับ <laughs> ต้นนี้จะใหญ่มากๆ อันนี้แพลนกันไว้แล้วว่าครับ ปีนี้จะลองดูสัก กว่าจะถึงกันยาเนี่ย กว่าจะถึงกันยา อันนี้เราแนะนำพี่สายันตัดยอดเนาะ ลงมาสัก สักเมตรหนึ่งได้นะครับ สักเมตรหนึ่งสบายสบายเลย เมื่อกี้ผมลองนับฉัตรข้างในต้นแล้วเนี่ยเมตรหนึ่งก็ยังได้ถึงแปดฉัตรนะครับ จริงๆเราแค่หกฉัตรก็พอ อ่า เสร็จแล้วนี่ ดูจากกิ่งข้างล่างเนี่ยครับ ดูชุดนี้เลย ชุดนี้ กว่าจะถึงกันยาเรียบร้อยได้แน่นอนครับ อย่างน้อย แล้วก็ถ้าเราเลาะกิ่งเล็กๆข้างบนออกบ้างนะครับ ชุดนี้ อ่า ชุดนี้กว่าจะกันยาเนี่ยจะขยายเยอะเลย พอกันยาเราขยายเต็มที่เราก็ฉีดเปิดได้เลย ฉีดสะสมเปิดพฤศจิกาดอกก็จะมานะครับ เนี่ยครับดูโคน ให <laughs> ญ่มาก ดูตัวนี้แต่ละกิ่งเนี่ยใหญ่กว่ากว่าท่อน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้สังเกตได้เลยแต่ละกิ่งนี้ใหญ่กว่าท่อน้ำไปเรียบร้อยแล้ว ฉัตรนี้อย่างต่ำๆเนี่ย ปีหน้า ปีปีนี้เอาสักสี่ห้าลูกก่อน แต่ปีหน้าผมบอกได้เลยว่าทั้งชุดเนี่ยครับได้หมดเลย อย่างต่ำๆจากสายตาคร่าวๆต้องมีสามสิบต้องมีสามสิบขึ้นถ้าไว้แบบเบาๆนะครับสามสิบขึ้นมีแน่นอน <laughs> แล้วก็ถ้าชุดใบเต็มสมบูรณ์อ่ะแมลงก็มีบ้างครับ มีรบกวนบ้าง ก็จะมีกลุ่มพวกปากกัดปากดูดบ้างเป็นปกติ เพราะว่าช่วงนี้ฝนลงตลอด
ครับ
เราเราฉีดได้เหรอครับ มีมีช่วงเวลามาฉีดไหมเนี่ย
มี
อ่า
แรง
แรงปุ๊บ
วันสองวันก็ฉีด
โอ้เนี่ยครับ อันนี้ยังยังดีพอแรงปุ๊บรีบจัดฉีดเลย เพราะอันนี้ยังถือว่า ถ้าเทียบกับในช่วงฤดูเดียวกันเนี่ยถือว่าใบยังสมบูรณ์ครับ เพราะช่วงนี้ฝนตกหนักฉีดกันไม่ค่อยได้ แล้วโคนดูดูเบื้องต้นโคนไม่มีไม่มีเยอะไม่มีแผลเลยนะครับ อันนี้อันนี้พี่ พี่สายันก็ใส่ใส่ทองล้นเป็นประจำ
อ่าใส่
อ่าเนี่ยครับ ทางดินเป็นประจำนี่
ครับ
มันก็จะเขียวๆอย่างนี้เลย แล้วก็สูตรสูตรหนึ่งได้ฉีดไหมครับ
สูตร
ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำเจซีโก
ฉีดครับฉีด
อ่า
ฉีดอยู่สูตรหนึ่งอ่ะ
อ่าเนี่ยครับ
อ่า
เพราะสูตรหนึ่งนี้จะเป็นตัวรวมตัวเดียวเลย
อ่า
นะครับ ที่เหลือก็เป็นยาแมลงเนาะอ่าเนี่ยครับแค่นี้เองการดูแลของ
ครับ อะไร
ทุเรียนที่เหลือก็แต่แต่ที่นี่จะแต่งกิ่งโหดครับอย่างอย่างที่เรามาแนะนำตอนแรก เนี่ยครับแต่งโล่งเลยคราวนี้พอแต่งโล่งก็จะเลื้อยได้ยาวแบบนี้ครับ เนี่ยผมผมลองวัดแล้วนี่สามเมตรได้ <laughs> ชุดเนี้ยชุดเนี้ยสามเมตรได้ อายุสองปีกว่านะครับอ่า
ครับสองปีครึ่ง
สองปีครึ่งเนี่ยครับ สูงเมื่อกี้เทียบแล้วก็ประมาณเมตรครึ่งสามเมตรสี่เมตรครึ่งไปแล้ว อันนี้ผมเลยว่าตัดลงมาสักเมตรเนี่ยกำลังสวยเลยฉีดยาง่ายด้วย
ครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณพี่สายันมากเลยพาทัวร์สวน <laughs> วันนี้มาดูกัน อ่า เกือบเกือบสองเดือนไม่ได้มาเนอะโอ้โหผิดตามากๆครับพวกกลางกลางสวย แล้วชุดต้นหน้านั้นกลางเรียบร้อยแล้วครับ ตอนแรกที่เราเอาเชือกดึงช่วยเนาะ
เออ
ตอนนี้สวยละ ตอนนี้สวยละแต่นี้ไม่ต้องดึงเลยครับ
ครับ
ชุดนี้ไม่ต้องดึงเลย กลางโดยอัตโนมัติเลยเพราะแต่งให้ยอดทิ้งปลายเอา แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับ ใครอยากทราบเทคนิคเรื่องการแต่งกิ่งก็เดี๋ยวรอบไหนที่มีแต่งกิ่งก็จะมาอีกทีหนึ่งครับผม ขอบคุณพี่สายันนะครับ ขอบคุณครับ <laughs>
ครับผมครับ